สวัสดีครับผมเซลนพอีซูซุ เดี๋ยววันนี้ก็มานำเสนอการต่อตัวถังอีกรูปแบบหนึ่ง คันนี้ก็จะเป็นการต่อตัวถังแบบรถ foodtruck นะครับ นี่สำหรับลูกค้า ที่สนใจนำรถบรรทุกนะครับ NLR 130 เอาไปต่อรถ foodtruck หรือว่ารถ เอาไปเปิดอีเวนต์ขายอาหารนะครับขายเครื่องดื่มขายของต่างๆนะครับรถ foodtruck ก็ของเราก็มีการต่อตัวถัง เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีลูกค้าสั่งจองมานะครับต่อตัวถังพร้อมเสร็จเรียบร้อย คันนี้ติดตั้งอยู่ใน NLR Gear Auto Smoother นะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางมารับ ลักษณะของรถ foodtruck ก็คือ จะเปิดแบบปีกนกนะครับนี่ข้างบนเปิดปีกนกขึ้นมาเลยแล้วก็ด้านล่างเนี่ย เปิดพับแบะลงมาฝั่งนี้นะครับ เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวา ซ้ายขวาเนี่ยเปิดแบบปีกนก นี่ครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของการซีลกันน้ำนะครับ มีซีลยางกันน้ำอย่างดี นี่นะครับ เป็นตัวล็อก เหมือนเป็นตู้ทึบปกติเลยเพียงแต่ว่าคันนี้ดีไซน์เป็นรถ foodtruck เปิดแบบปีกนกเลย นำโต๊ะนำเก้าอี้นำเครื่องครัวเข้าไปด้านในขายของปรุงอาหารได้เลย แล้วก็ด้านท้ายก็เปิดปกติอยู่แล้วนะครับด้านท้ายก็เปิดได้แต่ว่าคันนี้ติดตั้งตัวลิฟต์ท้ายนะฮะ ลิฟต์ท้ายตัวนี้ยก600โล สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการลิฟต์ท้ายก็ได้นะครับทางด้านท้ายนี่ก็จะเป็นประตูเปิดคู่หนึ่ง2บาน ลูกค้าสั่งติดตั้งลิฟต์ท้ายด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ นี่ ฝั่งซ้าย ก็เปิดเป็นแบบ ปีกนกเหมือนกัน นะครับในช่องของตรงนี้ลูกค้าจะเลือกแบบมีช่องเอาไว้ดูหรือว่าเป็นช่องแบบโปร่งใสอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะให้ปิดทึบก็ได้ เนี่ยซ้ายขวาเปิดเหมือนกันเลย ด้านล่างนี่ก็จะมีเป็นกรล็อกให้ข้างบนนี่ก็เปิดแบบปีกนกขึ้นไปข้างบนเลย นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับการต่อตัวถัง คันนี้ต่อเป็นแบบ foodtruck เลย รับรองครับพื้นที่การใช้สอยข้างในว่างขวางแน่นอน วางเครื่องครัววางอุปกรณ์ทำอาหาร หรือว่า จะดีไซน์เป็นรถนอนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถ food truck ก็ได้ นะครับ เพราะว่าอรรถประโยชน์เยอะจริงๆแบบนี้ เปิดเป็นแบบปีกนกเป็นรถแคมปิ้งก็ได้นะฮะ ไปติดตั้งแอร์เครื่องปรับอากาศเพิ่มเติมก็ได้ เป็นดีไซน์แบบรถ food truck แต่ว่าเอาเป็นรถสำหรับท่องเที่ยว รถนอนอะไรได้หมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอยู่ในรุ่นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายๆเลย นะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถปิกอัพนะฮะที่ไปทำรถ food truck คันนี้ใหญ่โตมากๆเลย ความยาวของตัวถังนะครับ ก็ความยาวมาตรฐานเลย3เมตร20สูง2เมตร10นะครับสำหรับตัวตู้ ความกว้างก็ประมาณเมตร85ดีไซน์ ติดตั้งแบบสวยๆเลย ก็แนะนำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับรถ food truck ยังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามผมได้เลยเซลนพ 0814676289 จะเลือกติดตั้งอยู่ใน4ล้อ NLR เกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาก็ได้เลย ติดต่อสอบถามพูดคุยกันก่อน สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แนะนำสั้นๆรถ food truck ของเรา สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม